สวัสดีค่ะทุกๆคน พบกับช่อง FOLLY POPSSS นะคะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการใช้เครื่องมือต่างๆของ Procreate เพราะว่าบางคนไม่แน่ใจว่าเครื่องมือต่างๆใช้ยังไงได้บ้าง ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเราจะมาบอกวิธีการใช้เครื่องหมายลูกศรนี้นะคะ เครื่องหมายลูกศรนี้นะคะ จะไว้ทำให้ที่เราวาดค่ะ ไปที่ไหนก็ได้ เช่น หนูวาดเส้นอย่างนี้นะคะ ก็สามารถย้ายไปอยู่ตรงนี้ได้ ย้ายไปตรงไหนก็ได้นะคะ อ่ะ อันต่อไปเป็นเครื่องหมายริบบิ้นตัว S นี่นะคะ มันก็จะมีเป็น automatically มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถแบบลบมันออกได้โดยการทำสามนิ้วแล้วก็เลื่อน นี่ไงคะ แต่มันจะลบออกได้แค่บางส่วน เพราะว่าเราไม่ได้ทำหมด อ่ะ freehand ก็คือเราสามารถเขียนอย่างนี้เลยนะคะ สมมติเราจะเอาตัวนี้ออก พออย่างนี้มันไม่ขึ้นอะไรใช่ไหมคะ เห็นวงกลมตรงนี้ไหมคะ สีเทาๆเนี่ยค่ะ เรากดตรงนี้ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ เราเอาสามนิ้วเลื่อนลบเลย ว่าเลื่อนลบว่าลบอย่างนี้นะคะ มันก็จะหายไปเลย แล้วก็มันก็จะมีหลายๆ shape นะคะ จะมีหลายอัน มีสี่เหลี่ยม มีวงรี เป็นอะไรก็ได้ค่ะ อ่ะเครื่องมือต่อไป พวกนี้ยังไม่บอกนะคะว่าทำยังไงได้บ้าง เพราะว่า เราจะค่อยทำทีหลังมันซับซ้อนไง อ่ะ ต่อไป Magic Wand นะคะ ก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ เรากด layer ก่อนนะคะ มันจะมีพวก brightness แบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเอาไปสีดำมันก็จะดำแบบนี้เลย ถ้าสีขาวก็จะเป็นเป็นแบบขาวๆอย่างนี้เลยนะคะ เราจะเอาประมาณนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตะกี้เราไปถึงไหนแล้วนะคะ เราถึงอันนี้ใช่ไหมคะ brightness กับขาวๆนี่นะคะ มันจะมีทั้งหมดเท่านี้ เราก็จะเอาประมาณกลางๆนี้นะคะ saturation ก็จะเป็นแบบทำให้มันแบบแสงแบบไม่มีแสงอะไรอย่างเงี้ย งั้นเราจะเอาแบบที่มีแสง พวกนี้ก็จะปรับเปลี่ยนสีนะคะ อย่างนี้เลย เราจะเลือกสีเหลือง สีเหลืองอยู่ไหนอ้าวหาสีเหลืองไม่เจอ เอาสีม่วงแล้วกัน ต่อไป color balance นะคะ เราจะกดเป็น layer นะคะ layer นี่นะคะ มันก็จะสามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ แต่ว่านั้นยังไม่พูดกันนะคะ นี่เขาบอกว่า magenta to green เราก็แบบมันจะปรับเปลี่ยนสีกลายเป็นสีแบบอ่อนๆคล้ายๆผสมกันนะคะ ต่อไปเป็น yellow and blue ตอนนี้เราจะไม่พูดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก shadow midtones highlight ตอนนี้ก็ยังไม่พูดเพราะมันซับซ้อนมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราอ่ะจะไปดูที่ curve กด layer เหมือนเดิม มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ มันก็จะปรับเปลี่ยนตามสีเป็นแบบนี้ ถ้า red มันก็จะเป็นเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ แต่มันแค่จะขึ้นเส้นแดงๆขึ้นมา สีฟ้าก็เหมือนกันเอ้ยสีเขียวนะคะ ขอโทษค่ะ สีเขียวมันก็จะขึ้นมาเหมือนกันเห็นไหมคะ ตรงเหลืองเนี่ย สีฟ้าก็เหมือนกันค่ะ มันก็จะปรับตามสีที่เราต้องการนั่นหนูจะเอาสีออกพีชนะคะเครื่องมือต่อไป gradient map มันก็จะเป็นพวกสีต่างๆกัน ถ้าเกิดสีนี้เราก็เลื่อนตามไล่เฉดมาเลยค่ะ อันนี้ก็ไล่เฉดสีเหมือนกัน เอาสีนี้แล้วกันนะคะ มันก็จะมีหลายอันให้เลือก เอานีออนแล้วกันค่ะอ่าเอานี้เอานี้ โอเค กด done ต่อไปเราจะสอนแค่ไม่กี่เครื่องมือแล้วก็ค่อยไปที่ Ep สองกันนะคะ Gaussian Blur คือหนูชอบมาก มันจะทำให้เบลอๆอย่างนี้ได้เลยนะคะ จะแนะนำอีกตัวหนึ่งในการทำให้มันสวยๆ ก่อนอื่นเรามาลบตรงนี้ก่อน อ่ะ เคลียร์ layer เลยก็ได้ โอเค เราจะเลือกมาสีหนึ่ง สีชมพูอ่อน และก็สีฟ้านะคะ ฟ้าอ่อน มาที่ Gaussian Blur เลยนะคะ กด layer เหมือนเดิม แล้วแค่ลากไปทางขวา แล้วก็มันก็จะเบลอแล้วนะคะ ตามเบอร์ที่เราต้องการ แบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ค่ะ วันนี้เราเอาแค่ไม่กี่ตัวอย่างมาให้ก่อนนะคะ